นะคะเพื่อนๆค่ะ มื้อนี้เมย์ก็ เมนูวันหยุดนะคะ ง่ายๆนะคะ ทำอาหารจานเดียวทานกันนะคะ ก็ ผัดซีอิ๊วนะคะ ผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่นะคะ ใส่หมูใส่ไข่นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ใส่น้ำมันไม่ต้องเยอะนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเส้นมันก็มันอยู่แล้วนะคะ ก็จะผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่ใส่ผักคะน้าทานนะคะ เมย์ก็หมักหมูไว้นะคะ ก็น้ำมันหอยนะคะ น้ำตาลทรายนะคะซีอิ๊วขาวนะ แล้วก็ <laughs> พริกไทยนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันพืชฝาเหลืองนิดนึงนะคะ น้ำตาลทรายหน่อย ก็แล้วแต่ปริมาณนะคะ การหมักแล้วปริมาณเนื้อเนื้อหมูนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็หมักไว้สักพักหนึ่งก่อนเอามาทำก็จะทำให้หมูนิ่มนะคะ นุ่มน่ารับประทานนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ เราก็กระเทียม <laughs> ลืมดูกระเทียมเลยนะคะ กระเทียมจะไหม้ไปซะแล้วนะคะหมู เราก็จะใส่หมูลงไปผัดก่อนนะคะ ไม่รู้มากน้อยยังไงก่อนพอก่อนนะคะ เพราะว่าเราใส่ไข่ด้วย กระเทียมไม่นี่ไปเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เมย์ก็ลืมดูนะคะ ก็ผัดหมูให้สุกก่อนนะ คั่วหมูพอสุกแล้วนะคะเมย์ก็จะใส่ไข่ลงไปนะคะวันนี้ก็ไข่เป็ดนะคะสามฟองนะคะเพื่อนๆค่ะ ผัดพริกนะคะ ติดกระทะหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ ไข่เป็ดสีส้มดีจังเลยนะคะเพื่อนๆค่ะเพราะว่าเป็นไข่จากฟาร์มที่ ต่างจังหวัดนะคะ ก็จะผัดหมูกับไข่ให้เข้ากันก่อนนะคะให้สุกก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ หมูกับไข่เริ่มสุกแล้วนะคะนี่นะคะเส้นใหญ่นะคะเมย์ก็มาคลุกกับซีอิ๊วไว้แล้วนะคะซีอิ๊วดำนะคะเพื่อนๆค่ะหรือว่าซีอิ๊วหวานนะคะเพื่อนๆ เป็นก้อนหรือเปล่านะคะเดี๋ยวลองดูก่อน ไฟแรงไปนะคะเดี๋ยวเมย์ต้องผ่อนไฟนิดนึงนะคะ ก็เส้นแม่ค้าเขาในหมู่บ้านเนาะเขาใส่เขาแช่ตู้เย็นไว้ <laughs> เมย์ก็รีบใช้ด้วยนะคะ มันก็เลยจะติดเป็นก้อนนิดนึงนะคะเพื่อนๆค่ะ เมย์ก็เลยคลุกกับซีอิ๊วไว้เลยนะคะ เพื่อความสะดวกนะคะเพื่อนๆค่ะ เส้นใหญ่มันก็จะสุกง่ายนะ จริงเมย์อยากจะผัดหมดนี่เลยนะคะเส้น จะเยอะมากไปหรือเปล่า อ๋อมีผักด้วย คลุกเคล้าให้เข้าก่อนก่อนนะคะ ก็คนจนทั่วกันแล้วนะคะ พี่เมย์ก็จะใส่ผักลงไปนะคะ ผักคะน้าล้างทำความสะอาดนะคะให้เรียบร้อยไหลๆน้ำเลยนะคะผักคะน้านะคะ เพราะว่า มันจะมีแบบ <laughs> สารพิษเยอะเนาะ ยิ่งต้นสวยๆนะคะ ใส่ผักลงไปนะคะ ก็กระทะโตๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> ค่อยๆทยอยใส่ไปนะคะ ก็คนให้ทั่วก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ เมย์ก็จะเริ่มปรุงแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะเมย์ก็จะใส่ ซอสปรุงรสนะคะ น้ำมันหอยนะคะ น้ำมันหอยนะคะ ใส่ไปก่อนนะคะ ก็ไม่ใส่เยอะเนาะเพราะว่าพี่เมย์ก็ใส่ไปใน ตอนหมักหมูบ้างแล้วนะคะ ตอนนี้คงพอแล้วนะคะ ก็ ซอสภูเขาทองนะคะ หรือว่าใครจะใส่แบบอะไรก็ได้พอดี พี่เมย์ไม่ได้ทานชูรสนะคะ นี่เราก็จะไม่ใส่นะคะจะตัดด้วยน้ำตาลนะคะเพื่อนๆค่ะ ถ้าใครชอบผงปรุงรสผงอะไรก็ใส่ไปตามสะดวกเลยนะคะเพื่อนๆค่ะเพราะว่าพี่เมย์แบบ หมอไม่ค่อยอยากให้ทานนะคะ เพื่อผงปรุงรสเอ ผงชูรสหรือว่าผงนัวนะคะเพื่อนๆค่ะเราก็จะตัดน้ำตาลไปนะคะ คนให้ทั่วนะคะเพื่อนๆค่ะ พี่เมย์ก็ไม่ได้ใส่พริกไทยไปอีกนะคะเดี๋ยวใส่เวลาจะทานเพราะว่าตอนหมักหมูพี่เมย์ก็ใส่ไปแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะก็เดี๋ยวจะมาชิมรสกันนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ เราก็มาชิมรสกัน เส้นนะคะ แล้วเดี๋ยวพี่เมย์จะมีเครื่องปรุงนะคะไว้เติมเวลาจะทาน โอเคนะคะ ของพี่เมย์พอแล้วนะคะแค่นี้นะคะ รสชาติอร่อย ตามที่ต้องการแล้วนะคะก็พี่เมย์จะปิดไฟก่อนนะคะก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปนะคะผัดซีอิ๊วใส่หมูสไลด์ใส่ไข่ใส่ผักคะน้าเป็นกำลังใจพี่เมย์ด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ Thank you so much my friend for your support my May channel all the time and for you watching video cookie my May channel. Thank you. Bye bye. Love love.